สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาอีกแล้วครับเพื่อนครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาสู่อาณาจักรอีกหนึ่งอาณาจักรที่เป็นรถหมดสัญญาเช่าและจะบอกเลยว่าตอนนี้ผมกำลังจะหารถตอนเดียวให้เพื่อนๆเอาไปใช้งานกันอ่ะคันแรกครับเป็นเขาเรียกว่ากระสือนะก็คือเป็นหัวแชสซีนะเพื่อนนะนี่เขา เช่าไปแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วถอดออกนะก็ราคาอยู่ที่ 279,000 แจ้งไปเลย ไม่ 34,000 ครับปี 19 เพื่อนๆมาดูโครงสร้าง นะครับป้ายอยู่ในรถนะครับ คานเดิมหมดเลย รถเดิมมากไม่มีแกะนะครับเพื่อน นะครับนี่ ผมดูทรงแล้วน่าจะเช่าจอดมากกว่าคันนี้นะ เช่าจอดมากกว่า นะครับไม่ 34,000 เองอันนี้ก็ ดูเอาเพื่อนเผื่อตรงสเปคที่อยากได้นะครับ279เอาไปเลยไม่มีแวต เสียค่าโอน 2,700 บาทนะครับ เท่านี้นะมาดูภายใน เนี่ย สวยกริบ รถดิบๆเลยนะครับเพื่อนนะนี่กุญแจหนึ่งดอก เลขไมล์ตามนี้เลยครับ 34,000 กับ 204 กิโลเผื่อใครสนใจหาอยู่ เกียร์เดินหน้า6 สปีดนะปี 19 นะครับ นี่ภายในสวยๆอย่างนี้แหละเพื่อน แท็กซี่ เดิมๆนะครับ นี่ หมายเลขแท็กซี่ นะครับเป็นรถหมดสัญญาแล้วก็คืนมานะครับผมก็มาถึงก็จัดให้เลยเพื่อนเผื่อหาอยู่ มีเพื่อนๆถามหาหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะ มาดูเอกสารครับ นี่นะ กระบะบรรทุกมีหลังคาฝาปิดท้ายข้างนะครับแล้วก็ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 ม้านะครับปี 19 ลำดับที่ 1 เอาไปใช้งานกันครับเพื่อนเผื่อหาอยู่ นะครับเพื่อนหลายคนแอร์เย็นมาก นี่ครับ ผมไม่รอแล้วครับก็จัดให้เลยหนึ่ง ชุดเลยวันนี้ ส่วนคันที่2ครับเพื่อนเป็นคาร์โก้บ๊อกนะทรงประมาณเมตร60หรือประมาณเมตร70ได้นะ คันนี้นะครับ1309ทะเบียนนี้ ราคาผมแจ้งไปเลยนะครับในส่วนของคันนี้เป็นปี 20 นะ 325,000 325,000 ไม่มีแวตนะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 160,000 กว่ากิโล คาร์โก้บ๊อกนะอ่ะมาดูกัน ในส่วนของคันนี้นะครับโครงสร้างเดิม เดิมหมดเลยนะครับ เนี่ย น็อตฝาโปรงหน้าไม่มีขยับเครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับคันนี้น่าสนใจมากเพื่อนเผื่อใครหาเอาไปใช้งาน สภาพดีมากๆนะครับนี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น ยางเป็นบิดโตนใช้ได้อีกอันนี้เหลืออยู่ประมาณสักปีหนึ่งได้ นะครับนี่เป็นทรงนี้นะเพื่อนนะ นี่เลยตอนเดียวเบาะหลังไม่มีขาดนะ กุญแจได้มา2ชุดเลยครบๆนะครับ เลขไมล์ตามจริงเลยเพื่อน 165,000 กับ32 กิโลตามนี้ เกียร์เดินหน้า6 speed นะครับเป็นรุ่นที่ยอดฮิตเลยรุ่นนี้นะ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู ตู้คาร์โก้บ๊อก แห้งๆนะ standard อยู่นะครับล้อเป็นล้อธรรมดาก็คือล้อข้างอยู่ ไม่ใช่ใส่ล้อผ่านะเพื่อนนะ กันชนท้ายเป็นสแตนเลสตีนไก่ภายในเป็น ตู้อลูมิเนียมคาร์โก้บ๊อกแบบนี้ นี่สภาพพร้อมใช้งาน แบบนี้เลยเพื่อน นะครับ แบบนี้เลย อ่ะมาดูเอกสารกันคันนี้ เอกสารดูเลยปี 20 ครับ ตู้ บรรทุกนะครับ ลงเป็น 2.4 115 ดีเซลอันดับที่ 1 นะ ใครเอาไปใช้ก็คุ้มๆแล้วครับ เนี่ยเพื่อนดูเอาสวยงามมากนะครับแอร์เย็นฉ่ำ ทีนี้คันที่ 3 เพื่อนๆดู เป็นปี 21 นะ คันนี้ไมล์ 77,000 นะครับ ขายอยู่ 379,379 ใครอยากได้รีบเอามาเลยคันนี้ ทะเบียน 7885 นะ ทะเบียน 7785 ไมล์ 70,000 กว่า 379 ไปเลยเพื่อนนี่ปี 21 โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะเพื่อนนะดู นี่ ฝาไม่เคยแกะนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆ สวยๆเลย นี่ ดูเอา นะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดหาอยู่นะ จัดเลยสวยๆ แล้วที่สำคัญคันนี้เป็นคาร์โก้บ๊อกเปิดได้ 3 ทิศทางก็คือ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านท้ายนะเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวมาดูในท่านด้านในก่อน ภายในสวยงามนะครับ เบาะสวยๆเบาะหนังแยก 60 40 นี่เลขไมล์ตามจริงนะเพื่อนนะ 77,314 กิโลเมตรครับ กุญแจได้มา 1 ดอกแบบนี้นะครับ เกียร์เดินหน้า 6 speed นะเพื่อนนะ จอ touch screen นะครับ นี่จิ้มได้เลย นี่สวยๆเลยยังไม่ได้ cleaning นะ ทีนี้มาดูส่วนของ ตัวช่วงล่างล้อเป็นล้อผ่าแล้วเสริมแหนบเรียบร้อยลงหน้า 18 เรียบร้อยและที่สำคัญคือ มันเปิดข้างได้2ก็คือเปิดทางได้2ทางนะอันนี้ ผมเปิดให้ดูให้ข้างนึงก่อนนะ เนี่ยเปิดด้านข้างนี่เลย นะครับ ใครหาสเปคนี้อยู่นะ มีเพื่อนๆหลายท่านถามหาอยู่ นะครับนี่แล้วก็เปิดท้าย เปิดท้ายแบบนี้เพื่อน เนี่ยก็คือฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ ฝั่งนี้เปิดได้พอดีผมเปิด มันจะติดรถอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ช่วงล่าง อย่างนี้เลยก็คือเสริมแหนบมาเรียบร้อย นะครับล้อผ่าเรียบร้อย มาดูเอกสาร ไม่ต้องคิดเยอะนะครับรถที่นี่ขายเร็ว อ่ะมาดูเอกสารปี 21 ครับ นี่ตู้บรรทุกเลยไม่ต้องกลัวเลยวิ่งได้เลย 2.4 ดีเซล 150 ม้านะครับลำดับที่ 1 ภาษีปี 69 แล้วด้วยนะครับ ต่อมาแล้ว นี่สวยๆแบบนี้เลย จอทัชสกรีน นะครับ นี่ ตามนี้เลยเพื่อนก็เป็นอีกหนึ่งเซตนะ ผมรีบจัดการให้ในส่วนของ พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของตัวรถตอนเดียวเป็นคาร์โก้บ๊อกกับเป็น แชสซีหนึ่งคันนะครับ หรือว่ากระสือนะ ภาษา รถก็คุยกันก็คือเป็นเนี่ยหัวกระสือหนึ่งคัน ใครอยากได้นะครับในส่วนสามคันนี้ใครสนใจคันไหนสเปคไหนทักมา โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ